แม่ชีที่มีแนวคิดในการ ตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยมีแนวคิดยังไงครับ
แนวคิดคือบางทีผู้หญิงเราก็ไม่สามารถที่จะไปไกลๆได้ ในชุมชนตรงนี้คุณแม่ก็อยากจะ ให้ ทางพระศาสนาให้เกิดขึ้นในจุดๆตรงนี้ให้ได้ครับ
ในการปฏิบัติธรรมของอุบาสิกาที่จะมาเนี่ยนี้ที่นี่จะสะดวกกว่าวัดยังไงหรือแตกต่างจากวัดยังไง
ที่นี่จะสะดวกกว่าคือหนึ่งเราไม่ได้เรียกร้องสองที่มานี้ก็คือ ต้องมาด้วยใจ
ก็คือสถานที่อยู่ไกล
สถานที่อยู่ไกลเข้าออกก็ยาก แต่ถ้าสะดวกมีคนสะดวกมาอย่างเงี้ยที่นี่จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของผู้หญิง
ก็คือหมายว่า ตรงนี้เป็นทางเลือกที่ว่าผู้หญิงที่อยากปฏิบัติธรรมแต่ไม่สะดวกที่จะไปวัดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้จะมีแม่ชีอยู่ประจำเนี้ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงมาปฏิบัติธรรมก็คือสามารถจะอยู่
อยู่ได้ค่ะ
กินนอนที่นี่ได้
ที่นี่ได้หมดค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
มีกิจกรรมอะไรครับที่นี่
วันนี้มีกิจกรรมทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าสามัคคีหมายถึงว่าเรา แรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องคนละเล็กละน้อยคือจะเอาสร้างศาลาไว้ให้กับ อุบาสกหรืออุบาสิกาก็อยู่ได้หมด จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมหลังเก่า ตอนนี้หลังเก่าเป็นไม้ยูคาอยู่ค่ะ
อ๋อเป็นแบบชั่วคราว
ใช่ค่ะ
นี่จะสร้างเป็นแบบไหนอ่ะ
ก็สร้างขึ้นคือก็ให้มันมีประตูมีหน้าต่างปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่มีฝาไม่มีอะไรเลย
วันนี้มียอดการทำบุญเท่าไหร่
ยอดทั้งหมด ยอดผ้าป่าตอนนี้ 82,159 บาทค่ะ
นี่เพียงพอในการสร้างศาลาไหมฮะ
ก็ยังไม่พอค่ะ
ถึงจะดูแล้วจะยังขาดอยู่เท่าไหร่
ก็ คิดว่าที่คิดไว้คร่าวๆประมาณ 500,000 หมายถึงยอด 500,000 ที่เราจะพอลงพอได้พออยู่อาศัยได้
ตอนนี้เรามีทุนสะสมอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มีของเก่าอยู่ 50,000 รวมกับ 80,000 เป็นเท่าไหร่แส
อยู่แสนบาท
นกว่าบาท
อุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมเป็นกลุ่มไหนบ้างครับที่มาที่นี่
ก็กรุงเทพ ชลบุรีแล้วก็ชุมชนหมู่บ้าน บริเวณนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมทาง เขาดาววันปีใหม่ สวดมนต์ข้ามปี ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมตลอด
ทำที่นี่เนี่ยเรามีวันไหนบ้างหรือว่าเราปฏิบัติยังไงปฏิบัติทุกวันไหมหรือไง
แต่ถ้าอยู่มาได้ทุกวันค่ะเพราะว่าคุณแม่ต้องทำอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่นิยมมาวันไหน
วันอาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
คือเป็นที่พักทางใจช่วง
ใช่
ปลายสัปดาห์
ใช่
เอาเป็นว่าคนทำงานวันธรรมดา
ใช่
เสาร์อาทิตย์ก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้
ใช่ค่ะ หมายถึงงานบริษัทต้องเป็นแบบนั้น บางทีงานข้าราชการก็ต้องเป็นแบบนั้นศุกร์เย็น ก็มาก็วันอาทิตย์เช้ามืดก็กลับ
แง่คิดในการปฏิบัติธรรมหรือว่าการ ถือศีลให้กับพุทธศาสนิกชนตอนนี้บ้างฮะ
ก็ ถ้าตอนนี้ก็จะใช้คำว่าให้ทุกคนทำความดี ให้รักษาศีล ก็ให้รักษาสติให้ดี ถ้ามีสติศีลก็จะไม่ด่างพร้อยเพราะเราจะไม่ทำความชั่ว ถ้าเราไม่มีสติ ความชั่วเราจะคิดได้ทำได้เสมอ ขอให้มีสติคิดดีพูดดีทำดี กายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์ ศีลก็จะคงอยู่กับเราตลอด ถ้าเราไม่มีสติ เราไม่มีวาจาที่ดีไม่มีจิตใจที่คิดบวก ศีลก็จะด่างพร้อย
ทีฆรตัง หิตายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ อุปชาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร บันทึกเมธานัง อาสวะกยวหัง โหตุ สุทินัง วัตเมธานโหตุ สุทินัง วัตเมธานัง นิพพานปัจจโยโห ตุ เอาจีวร
ท่านใดที่ชักแล้วนะคะกองก็แล้วก็นับกองใคร กองท่านใดท่านหนึ่งก็นับเลยนะคะ หลวงพ่อยังไม่นี่กอง เนี่ย เอาผ้าที่จริงผ้าจริง อย่างนั้น
นี่วันนี้ฝนไม่ตกดีนะดูเนี่ย อ้าวเดี๋ยวไปทางโน้นทางโน้นนี่
อ่านเลย อ่าน รับไม่มา นับเลยลูก หนูนับเลย
อ้าวจบแล้วเนี่ยนะ
พี่เดือนคะ พี่เดือนคะขอเชิญพี่เดือนค่ะพี่แจ๋วขอเชิญพี่แจ๋วค่ะ แม่ชีค่ะแม่ชีเชิญแม่ชีเลยค่ะ เชิญแม่ชีเข้ามาได้เลยค่ะ
มีกับข้าว มีทุกอย่างที่เนี่ยมาสมบูรณ์เนี่ยเนาะโยมก็ เจริญทุกทานเธอ ต่อไปนี้ตรวจน้ำอยู่นะ ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกปติ สุขียเต ภาวาสาภิยปโร โก วินาสันตุมาเต อภิยติโย วิวัชชันตุสัพพะโร คาปชายโน จัตตารโอ อารังอายุโท วันนาเตกายุยาสวะโค ติยา ปัจจติ กา อันตรายาปิวินาสันตุจันตุสัพพะเทวตาสาย
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง
เอาโยมยชยา
นิมนต์พ่อประพรมน้ำมนต์หน่อยครับ
ไม่มีเลยโยม
มีกั้นโยมนี้ก็